ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มาดูลำไยครับ กะว่าจะมาใส่ปุ๋ยเนาะ ผมว่าจะมาใส่ปุ๋ย ลูกนี้ขึ้น ขึ้นอยู่ประมาณเบอร์สองแล้วครับ เริ่มเบอร์สองแล้ว หรือว่าเบอร์สาม แต่ก็ใหญ่กว่าเบอร์สามหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นสามตุ้ยเนาะ สามตุ้ย เริ่มดีเก็บแล้วครับ เดือนหน้าน่าจะเก็บละ เดือนนี้ เดือนนี้เดือนตุลาเนาะ ผมใส่สารเดือน ประมาณสักปลายเมษาเนาะครับเนาะ วันนี้มาดูลำไยครับ แล้วมากะราคาเนาะ แน่ <laughs> ใกล้จะได้เป็นพ่อเลี้ยงแล้วครับผม ดูราคาแล้วส่วนนี้อยู่ผมกะอยู่ประมาณ สามพัน กิโลเนาะ ผมกะอยู่ประมาณ สามพัน กิโล แต่ไม่รู้ว่าบางทีพ่อเลี้ยงม้า เขาจะให้เท่าไหร่ เพราะว่าลำไยช่วงเนี้ย เขาว่าราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ประมาณ ยี่สิบ นะ โอ้ ลงทุนเยอะไปก็ยังบ้าครับผม โอ้ แต่ผมว่าลูกสวยอยู่นะ เดี๋ยวผมต้อง แต่ผมก็ทำสีมาตลอดเหมือนกันเนาะ ทำสีมาตลอด แต่ช่วงนี้ฝนตกต้อง ต้องหาทุนมา ต้องหาทุนมาพ่นทำสีหน่อยแล้วครับผม อืม ลำไยก็สวยอยู่ครับ ลำไยสวยอยู่ ดูค้างคาวก็เข้าบ้างครับ แต่วันนี้ผมเห็นติดไปสองตัวเนาะ ติดสองตัว วันนี้ก็เลยมาดูลำไยครับ กะว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่วันนี้ แต่บังเอิญพ่อมาใส่ก่อนเนาะ พ่อมาใส่ก่อน ผมซื้อ ซื้อปุ๋ยมาครึ่งกระสอบอะ <laughs> ครึ่งกระสอบประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนาะ ห้าร้อยกว่าบาทเป็นสูตรของ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เนาะ เป็นสูตรของ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด โอ้ ผมว่าน่าจะขึ้นไวอยู่ครับ น่าจะขึ้นไวอยู่ลูกเนาะ ลูกน่าจะขึ้นไวอยู่ครับผม ต้องมาทำสีอีกหน่อยแล้วครับ ยาละสีเลยเนาะ สีจะได้สวยๆอยู่ ส่วนนี้ ส่วนนี้ติดไม่ คือมันต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ คือต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ เลยตีราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน โลได้อยู่ ผมว่า สามพัน โลนี่ได้อยู่นะ ใกล้จะได้เปลี่ยนพ่อเลี้ยงแล้วครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วเราจะมีทุน ถ้าได้เก็บเนาะถ้าได้เก็บเราก็จะมีทุนไปบำรุง ตรงที่ว่าของผมอีกอีกรุ่นหนึ่งเนาะนั่นเป็นรุ่นของ ใส่สารเดือนมิถุนามิถุนาครับผมซึ่งจะเก็บประมาณสักก่อนตรุษจีนเนาะก่อนจิตตรุษจีนน่าจะได้ครับผม อ่าโอ้แต่ต้นนี้น่าจะ น่าจะไหวอยู่เนาะ มันดูดูแล้วเปลือกบางกว่า เพราะว่าต้นนี้มันมันดกเนาะต้นนี้ดก ต้องแกะโอ้ เปลือกไม่บางเท่าไหร่ครับผม เปลือกไม่ค่อยบางเท่าไหร่ แต่พอได้อยู่ครับ เปลือกไม่บางเท่าไหร่ เพราะว่ามันอิ่มน้ำฝนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับผม ฝนตกบ่อย นะ ดกอยู่ครับดกอยู่ครับ บางต้นก็จะแบบแคะแกนไปหน่อยเนาะ แคะแกนไปหน่อยแต่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะใหญ่พอประมาณอยู่ แต่ก็ไม่เชิงว่าใหญ่มาก เอ เอ ก็คงไม่ถึงครับผม เอ เอ ก็ไม่ถึงประมาณสัก เอ เดียวเนาะ เอ เดียวน่าจะถึงอยู่ โอเคอยู่ครับผมโอเคอยู่วันนี้มาดู มาตรวจดูลำไยครับผมแล้วก็มาใส่ปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยพ่อใส่ปุ๋ยตอนเช้าเนาะแล้วบังเอิญฝนตกพอดีครับผม บังเอิญฝนตกพอดี อ่า ใกล้เก็บแล้วครับใกล้เก็บแล้ว บางต้นก็สวยเนาะ แต่ผมว่าดูดูดูแล้วก็สวยสวยอยู่ครับผม มันจะใหญ่ขึ้นมาอีก มันจะใหญ่ขึ้นมาอยู่ครับ โอ้ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่สีก็โอเคอยู่ครับ สียังไม่ตายเนาะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมเน้นสีหน่อย เขาว่าช่วงนี้อยู่ที่ประมาณสัก สิบกว่าบาท <laughs> สิบกว่าบาทถ้าสวยสวยนี่ก็ ยี่สิบต้นๆอ่ะโอ้ เสียดายเสียดายราคาครับผมเสียดายราคาเนาะ ที่ได้เป็นพ่อเลี้ยงอะเนาะ มันจะลำไยนะมันจะเป็นปุกดีครับ ปุกสวยนะ โอ้โอ้โอ้ ผมวันนี้ผมมาตีราคาอยู่ที่ ประมาณสักสามพันได้เนาะสามพันได้ ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ ถือว่าดกๆก็โอเคอยู่ นะ ถ้าพ่อเลี้ยงไม่เข้าก็น่าจะได้เก็บคนเดียวเนาะ เอาพี่กับน้องมาเก็บเก็บใส่ตะกร้าขาวเก็บขายคนเดียวมั้งแต่ถ้า พ่อเลี้ยงมาให้ไม่ถึงเกณฑ์เนาะแบบ ค่าคุ้ม <laughs> แบบกุ้มค่ากุ้มสินเนาะกุ้มค่ากุ้มสินก็ยังพอว่าอยู่เนาะ บางต้นก็ดกเกินครับลูกไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าจะไปรอดอยู่เนาะ ว่าน่าจะรอดอยู่ครับ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเหลือแต่ เหลือพ่นยาครับผมเหลือพ่นยาแล้วก็ทำสีเนาะ พ่นยาแล้วก็ทำสีอีกหน่อย โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ สวยอยู่ครับสวยอยู่ครับผมว่ามันจะใหญ่ขึ้นอยู่ เน้นปุ๋ยหน่อยเนาะแต่ผมว่าเนี่ย คือเปลือก เปลือกก็ ไม่ค่อยบางเท่าไหร่ เปลือกก็ไม่ค่อยบางเท่าไหร่ครับ ตีน้ำหนักไว้อยู่ประมาณ สามพัน แล้วก็ โอ้ปุ๋ยยัง ไล่ไม่หมดเลยครับ ใส่ปุ๋ยสูตรนี้ผมใส่เร่งไปเลยเนาะ แบบ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใส่ปุ๋ย โอเคครับผมโอเคครับนี้ก็มาตรวจดูลำไยเนาะ ซึ่งเราจะได้ผลผลิตแล้วครับ เราจะได้เก็บผลผลิตละ เพื่อเราจะไปต่อทุนอีกรุ่นหนึ่งครับ แล้วก็เราจะไปส่วน ส่วนที่ว่าเราต้องบำรุง อีกก็ได้เงินมาก็จับจ่ายใช้สอยไป เรื่อยๆครับผม บำรุงกันไปครับ สู้ต่อไปครับชาวสวน <laughs> คลิปนี้ก็ มาชมสวนครับแล้วก็ มาดูมาดูสวนเนาะแล้วก็มาลวดมาตีน้ำหนักด้วยเผื่อพ่อเลี้ยงเขาจะมาสนใจเนาะ เอาละครับผม คลิปนี้ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอไปก่อนครับผมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ